สวัสดีครับ ผมโอมจากร้าน Ayadaguitar ครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางร้านของ Ayadaguitars นะครับจะมาแนะนำกีตาร์ที่เป็นสินค้าในไลน์ Used Certified by Ayadaguitars นะครับในราคาไม่ถึง 100,000 บาทนะครับจะมีตัวไหนมีอะไรน่าสนใจบ้างรับชมไปพร้อมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันดีกว่าครับกับ Hanika 50 AF ต้องบอกว่ากีตาร์ของ Hanika ที่เป็นรุ่น 50 AF เนี่ยเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรเลยนะครับต้องบอกว่ากีตาร์ที่เป็น Used Certified by Ayadaguitars ตัวนี้นะครับผมสภาพของ 50 AF ที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นอยู่ในสภาพที่ผ่านการใช้งานในระดับหนึ่งนะครับมีรอยบนไม้หน้าเล็กน้อยครับแล้วก็มีรอยทางด้านตาม side แล้วก็ตาม back เป็นเรื่องปกตินะครับของกีตาร์ใช้งานนะครับตัวนี้สเปคเป็นไม้หน้า spruce ครับแล้วก็ไม้หลังเนี่ยเป็นเมเปิลนะครับขึ้น frame สวยงามชัดเจนครับตัวเสียงของเขาเนี่ยมีความสว่าง balance ดีมากๆครับมี character ที่จริงจังตรงไปตรงมาในแบบฉบับของ Hanika นะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้ที่อยู่ในมือผมนี่เลยนะครับผมราคาอยู่ที่ 37,500 บาทเท่านั้นครับจากราคาของใหม่ณปัจจุบันอยู่ที่ 49,500 บาทครับผมส่วนตัวเนื้อเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับฟังไปพร้อมๆกันครับ ตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นกีตาร์รุ่นพิเศษของทางร้าน Ayadaguitars นะครับนั่นก็คือ Ayada X Hanika รุ่น Versary รุ่นครบรอบ 70 ปีของทาง Hanika นะครับที่ผลิตมาเพียงแค่ 9 ตัวเท่านั้นนะครับผมและตัวที่อยู่ในมือผมนี้เป็น number 6 ครับสภาพของกีตาร์ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับผมมีรอยที่เกิดจากการเล่นแต่เพียงเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ลงลึกถึงเนื้อไม้ครับแล้วก็ทางด้านหลังนะครับที่แนบตรงส่วนของหน้าอกเนี่ยมีรอยกระดุมเล็กน้อยครับตัวนี้มากับ Spec Thermal Modified Spruce ครับผมหรือว่า Spruce ที่ผ่านการอบและพัฒนาศักยภาพด้วยความร้อนครับ มากับไม้หลังที่เป็น Pearwood ครับผมที่ผ่านการพัฒนาด้วยความร้อนเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ยังมีการเสริม carbon reinforce ทางด้านชั้นในของด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ เพื่อเพิ่ม projection แล้วก็มี resonance ที่ไม่เหมือนกีตาร์ทั่วไปครับ และยังส่งผลถึง sustain และปลายเสียงนะครับ ให้มีความ modern ราคาของตัวที่อยู่ในมือผมนี้เลยนะครับ Versary Number 6 นะครับ อยู่ที่ 55,000 บาทนะครับผมจากราคาของใหม่อยู่ที่ 89,500 บาทนะครับ และต้องบอกว่าไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับของใหม่ สภาพแบบนี้กับราคาแบบนี้ต้องบอกว่าคนที่สนใจกีตาร์ตัวนี้อยู่เนี่ยพลาดไม่ได้นะครับ ตัวถัดมานะครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยนะครับกับกีตาร์ที่ประดับตกแต่งแบบนี้เป็นใครไม่ได้นอกจาก YuichiImai นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นรุ่น YJEX นะครับ ตัวนี้ปี 2008 นะครับและต้องบอกว่ากีตาร์ตัวนี้นะครับอยู่ในสภาพที่ผ่านการใช้งานปกตินะครับ ไม่มีความเสียหายรุนแรงนะครับผมอาจจะมีรอยสายหลุดดีดไม้หน้าอยู่ใต้สาย 2 เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านไม้หลังนะครับ ต้องบอกว่ามีรอยขนแมวที่เกิดจากการใช้งานนะครับ ตัวนี้มากับสเปคที่ไม้หน้าเป็น spruce ครับผมแล้วก็ไม้หลังเป็น Indian Rosewood ครับ ส่วนเรื่องของเสียงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเสียงที่เป็น character เฉพาะตัวของกีตาร์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมมีความอ้วนหนาและมีระเบียบครับผม YuichiImai YJEX ที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่ 89,500 บาทนะครับ จากราคาของใหม่ณปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 120,000 บาทครับผม ไปลองฟังเสียงและชมความงามของกีตาร์ตัวนี้กันดีกว่าครับ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับของคลิปในวันนี้หลายคนอาจจะรู้แล้วเช่นกันนะครับผมว่าเป็นกีตาร์จากประเทศอะไรและจากช่างท่านใดนะครับจากการตกแต่งที่โดดเด่นขนาดนี้นะครับถูกต้องนะครับกีตาร์ในมือของผมนี้นั่นก็คือ Sakurai Kohno นะครับรุ่น Professional R ครับต้องบอกว่ารุ่น Professional R เนี่ยหาของใหม่ไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากทาง Kohno เนี่ยยกเลิกรายการผลิตของรุ่นนี้ออกไปจาก list แล้วครับผมตัวนี้ต้องบอกว่าสภาพสะสมครับนอนกล่องแทบจะไม่มีรอยใช้งานเลยครับแม้กระทั่งรอยที่อาจจะเกิดจากการเล่นโดยทั่วไปเนี่ยก็ไม่มีเช่นเดียวกันครับคือเรียกได้ว่าเป็นสภาพมือหนึ่งเหมือนเพิ่งออกมาจากโรงงานของโคโน่เมื่อวานนี้เลยก็ว่าได้ครับมากับไม้หน้าที่เป็น spruce ครับผมและก็แน่นอนครับตัว R ของคำว่า professional เนี่ยย่อมาจากคำว่า rosewood นะครับซึ่งทางตัวของซากุไรนะครับเลือกใช้ Indian rosewood นะครับและส่วนในเรื่องของเสียงเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความอิ่มอ้วนหนาตามฉบับของกีตาร์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นกีตาร์โคโน่รุ่น Professional R ที่อยู่ในมือผมนี้นะครับราคาอยู่ที่ 95,000 บาทจากราคาของใหม่อยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 120,000 บาทครับถือว่าหาได้ยากมากๆนะครับกับกีตาร์โคโน่ที่ราคานี้และสภาพแบบนี้ครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือกีตาร์จาก Line Used Certified by Ayadaguitars นะครับที่ทางเราคัดสรรแล้วว่ามีคุณภาพที่ยอดเยี่ยม มีสภาพที่สวยงาม ในราคาที่น่าจับต้องครับ หากใครสนใจนะครับอยากเข้ามาทดสอบเสียงตัวจริงนะครับ สามารถเข้ามาได้ที่ Ayadaguitars Showroom นะครับที่ Seenspace ซอย 13 นะครับผมชั้น 2 หรือจะติดต่อสอบถามเข้ามาทาง Line Official Facebook หรือว่า Instagram ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอมจากร้าน Ayadaguitars ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องกีตาร์คลาสสิกไว้ใจเรา